ก็เพราะว่าหนูเคยฝันนะคะ ว่าหนูอยากจะมาเที่ยวทะเล มาเล่นน้ำทะเลกับคุณพ่อสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
งั้นเหรอ
คุณพ่อคะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้อยากจะสร้างปัญหานะคะคุณพ่อ แต่ที่หนูต้องทำอย่างนี้ก็ เพราะว่าหนูเคยฝันนะคะ ว่าหนูอยากจะมาเที่ยวทะเล มาเล่นน้ำทะเลกับคุณพ่อสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
งั้นเหรอ
คุณ
ผมตบมือให้เลยนะ คุณนี่เล่นละครนี่น่าสงสารจริงๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะ คุณพ่อท่านคงไม่มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณไปเล่นน้ำทะเลกับผมดีกว่าไหม
อะไรเหรอไอ้นี่บ้าฉันไม่ไป
จะดิ้นไปไหนล่ะ
นี่ไปไอ้นี่คนจะมาหรือไงไปฉันลงนี่ไอ้ไปไอ้ไม่เอานี่ไปนี่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะคุณพ่อ
ปล่อยฉันออกสิ เลิกดิ้นได้แล้วนะลังรอง
คุณพ่อนายน้องนายน้องช่วยด้วยคุณพ่อ
คุณจะร้องไปทำไมฮะเพราะยังไงเนี่ยนะคุณพ่อก็ไม่ได้มาอยู่แล้ว
พ่อ
ส่วนในโหน่งเนี่ยนะ คุณก็เป็นคนไล่เขากลับกรุงเทพเองไม่ใช่เหรอ ฮะ
เฮ้ยไอ้นี่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ก็เหลือแค่คุณ กับผม
นี่จะทำบ้าอะไรนะปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้นะนี่ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ไม่เอา
นี่ คุณรู้หรือเปล่า ว่าไอ้โรคขี้สำออยเนี่ยนะมันทำยังไงถึงจะหาย มันต้องใช้น้ำล้างเท่านั้น และในกรณีอย่างคุณเนี่ยนะ มันต้องเป็นน้ำทะเลมันถึงจะเหมาะ
นี่ไอ้นี่จะบ้าอะไรนะไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
ฮะ ลงเลยไหม ลงเลยไหม
กลับไปฉันจะฟ้องคุณพ่อนะคุณพ่อ
อ๋อ ฟ้องคุณพ่อเหรอ <laughs> กลับไปเนี่ยนะคุณจะทำอะไรก็เชิญ แต่ตอนนี้เนี่ย ขอผมทำอะไรเพื่อความสะใจบ้างเถอะ
ไม่เอานะ
ขอให้สนุกกับการเล่นน้ำทะเลครั้งแรกนะลังรอง
ไอ้นะ ไอ้ช่วยฉันด้วย ไอ้ฉันเจ็บฉันเป็นตะคริว ไอ้ฉันเป็นตะคริวอะนะ
นี่คุณเลิกหลอกผมได้แล้วนะ เพราะยังไงเนี่ยนะผมก็ไม่เชื่อคุณอีกแล้ว
ไอ้ช่วยด้วย ฉันเป็นตะคริวแล้วจ้ะ
นางรอง นี่ คุณเลิกแกล้งได้แล้วนะ ยังไงผมก็ไม่มีวันเชื่อเด็กเลี้ยงไก่คุณอีกแล้ว นางรอง นางรอง
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่ฉันแค่คือหัวใจ คือรักของเธอคงทนไม่ไหวหากขาดเธอไปกลัวใจของเธอห่างเหินไม่มีสิ่งใดต้องการไปกว่าเธอเพียงคนเดียว